กู้กีกูว่าแปลกๆนะกูว่าไอ้อะไรมันตายไปแล้วนะแต่ทำไมมันมีอาการแปลกฉันก็คิดแบบนั้นนะดำนะไม่เรียกกูดำเลยเหรอไม่เรียกภาษาอังกฤษว่า โทษทีกูไม่เรียนภาษาอังกฤษ โอ้ยกูเซ็งๆจริงๆเลย มึงได้เรียนอังกฤษไหมเนี่ยกูเรียนแค่หนึ่งวันตอนหนึ่งชั่วโมงโอ้โห โคตรน้อยเลย ช่างเถอะ อืมทั้งที่ว่าอยู่ถึงแฟน อืมโอเคกูตายอ่ะอืมตายไม่ตายจริงด้วย ซัดปืนขึ้นมา พร้อมเล็ง ยิงคำนวณอืมซอสช็อตปิ้วไอ้เหี้ยอืมมัน จาก easy ก็เปิดแฟนฆ่าตัวตายไปเลย โอ้ ได้เวลาขึ้นเต่ากันได้ไม่ได้อย่าติดกันติดอืมงั้น วันแห่งโง่แล้วกัน อืม อืมปิ้วจบ easy